เป็นห่วงเหมือนกัน ส่งกำลังใจไปอีกภาคเหนือนะ
ส่งให้ทุกวันทุกนาทีเลยนะคะ
ครับ
เป็นห่วงจริง ๆ ค่ะเดี๋ยวกลับไปติดตามกันเนาะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
คือเรื่องของความอึดอัดใครอึดอัดพุงนะ รู้สึกว่าถ่ายยากเหลือเกิน ต้องใช้ไฟเบอร์ตัวนี้เลยค่ะ พี่ธัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 เรามาเริ่มที่ปัญหาก่อนละกันนะคือต้องบอกว่าตัวแท้เองอะพออายุเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือทานเข้าไปเนี่ยแล้วมันเอาออกไม่หมด สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไปกองอยู่ตรงหน้าท้อง ซึ่งแท้เชื่อว่าใครหลายคนก็เป็น แล้วก็เจอปัญหานี้นะคะ วิธีการที่จะเอาออกของตัวแท้เองอะแท้ก็เลยแบบว่า ชอบทานไฟเบอร์
ค่ะ
ไปตามห้าง ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปซื้อทาน ทีเนี้ยปัญหาที่เจอคือไฟเบอร์มันขับถ่ายตลอดเวลา
มันอั้นไม่ได
ใช่มันอั้นไม่ได้แล้วเมื่อถ่ายทั้งวันนะคะ
้
แล้วเราไม่สามารถกำหนดเวลาในการขับถ่ายของเราได้นะคะ ซึ่งแบบ เราก็ส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าก็ต้องคอยมองหาปั๊มน้ำมันทำรายการสดตอนเช้าก็ต้องรอแบบลุ้นว่าเมื่อไหร่รายการจะจบจะวิ่งเข้าห้องน้ำซึ่งมันลำบากต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ ทีนี้แท้ก็รู้สึกว่าเราอยากได้ไฟเบอร์ที่เราทานปุ๊บแล้วขับถ่ายทีเดียวจบ เราจะได้ทานทุกวัน เพราะที่ผ่านมาเราจะทานได้เฉพาะวันที่เป็นวันหยุดในวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งบางทีเราทำงานทุกวันกว่าจะได้ทานก็คือโอ้โหหน้าท้องก็กองไปเรื่อยๆเยอะจนแบบเป็นปัญหาใช่ไหมคะ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเราไปเจอคลิปหนึ่งของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะที่อธิบายเกี่ยวกับระบบลำไส้ว่าลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยยาวรวมกันประมาณ 7-8 เมตรนะแล้วเวลาที่เราทานอะไรเข้าไปมันจะมีพวกไขมันเน่าที่ไปเกาะตามผนังลำไส้มันเป็นไขมันเน่าที่มันพอกพูนเรื่อยๆทำให้เรามีปัญหาพุงหมาน้อยพุงหมาใหญ่นะคะทีนี้วิธีการที่จะเอาออกคุณหมอท่านบอกว่าเราไม่สามารถเอาแปรงเข้าไปขัดได้แต่เราจะต้องเอาของเหนียวๆเข้าไปทำความรู้จักกันแล้วก็ไปดึงเอาไขมันเน่านั้นออกมาซึ่งของเหนียวๆที่ว่านี้ก็คือตัวไซเลียมฮักส์ค่ะเราก็แบบเฮ้ยเราเคยเห็นในโลกออนไลน์ค่ะก็เลยไปดูแล้วก็ไปสั่งซื้อทีเนี้ย
ค่ะ
มันดีมากนะ ราคาสูงแล้วก็ใช้การดีมากแต่ปัญหาคือดื่มยาก
ค่ะ
กว่าจะกลืนกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหมันยากเย็นน่ะเราก็เลยอ่ะได้โจทย์อีกข้อหนึ่งว่าเราอยากได้ไฟเบอร์ที่มีตัว psyllium husk อยู่ในนั้นนะคะก็ไปปรึกษาทีม RD เลยว่าถ้าเกิดเราจะทำไฟเบอร์สักตัวเนี้ยให้ขับถ่ายทีเดียวจบนะคะแล้วก็มี psyllium husk อยู่ในเนี้ยทำได้ไหมซึ่งทีม RD บอกว่าทำได้แต่ปัญหาคือ psyllium husk สำหรับราคาสูงมันคือไฟเบอร์เกรดพรีเมียม มันจะทำให้ต้นทุนไฟเบอร์เราราคาสูงและเราจะต้องขายไฟเบอร์ในราคาที่สูงกว่าคนอื่นเราจะโอเคไหมซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้ของดีเข้าสู่ตัวเราเนาะคือตัวแท้เองก็อยากที่จะทานเองก็เลยแบบไม่เป็นไรค่ะแล้วก็เชื่อว่าคนที่รักสุขภาพอ่ะก็ต้องยอมเสียเงินมากขึ้นหน่อยเพื่อจะเอาของดีเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ได้ผลดีเราก็เลยตกลงว่าโอเคเราจะทำไฟเบอร์ตัวนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยก็คือไม่ค่อยทานผักไม่ค่อยทานผลไม้หรือว่าทานไม่เพียงพอต่อวันนะคะก็เลยใส่ผักผลไม้5สีกว่า39ชนิดอยู่ในนี้บวกกับพี่เป๊กเป็นคนปาร์ตี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยใส่คลอโรฟิลเข้าไปด้วยเพื่อเอาของเสียออกจากร่างกายนะคะซึ่งตัวนี้ก็เลยมีคลอโรฟิลด้วยนะคะแล้วก็มี GOS คือพรีไบโอติกส์ปรับสมดุลลำไส้ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ Double Mix Coral Fiber นะคะ และปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เจอคืออะไรรู้ไหมคะ คือพอชงออกมาค่ะ สีของเขาว่าเป็นสีเขียวแบบนี้ คือจริงๆมันเป็นสีของคลอโรฟิลนะคะ ไม่ได้แต่งเติมสีเพิ่มเติม รสชาติเนี่ยหลายคนกลัวว่าจะเหม็นเขียวไหม จะดื่มยากไหมนะคะ ตัวนี้รสชาติและ flavor ของเขามาจากสเปนนะคะ เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ผู้เอาไหมคะวันนี้
ได้เลยค่ะ เป็นหนูทดลองให้คุณผู้ชมแล้วชอบนะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ว่าหอมกินง่ายแล้วขับถ่ายตรงเวลามาก
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะขับถ่ายตรงเวลาและขับถ่ายทีเดียวจบ
หอมจริง
บางคนอาจจะ 2-3 ครั้งไม่เป็นไร แต่ว่าปัญหาคือ กลิ่นที่ออกมา ยิ่งคนที่ดื่มครั้งแรกกลิ่นจะแรงพอสมควรนะคะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันไปดึงเอาไขมันเน่าพวกของเสียของเน่าที่โอ้โหกินเร็วมากเลยผู้
อุ้ยตายละ หมดเลยอร่อย
ประมาณกี่ชั่วโมงออก
ประมาณไม่เกิน8ชั่วโมง
อ่ะโอเค
ไม่เกิน8ชั่วโมง
เรากำหนดได้เลยคือดูที่สภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะบางคนเนี่ย6ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณเวลาได้เลยว่าเราจะทานเวลานี้เพื่อให้ออกเวลานี้แล้วมันจะทีเดียวจบนะคะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครทานครั้งแรกนะคะแนะนำให้ทานยาวนานติดต่อกัน3อาทิตย์เพื่อปรับสมดุลลำไส้แล้วพอหลังจากนั้นจะทาน2วันที3วันทีได้หมดเลยนะคะแล้วแต่ความชอบใจหรือความพึงพอใจของตัวเราเองนะคะซึ่งตัวแท้เองอะตอนที่ถ่ายแบบอะน้ำหนักหายไปคือด้วยความที่เราอยากลดน้ำหนักด้วยเพราะว่าเราอยากให้ตัวลีนก็เลยทานตัวนี้แทนมื้อเย็นแล้วงดมื้อเย็นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ตัวเล็กมากนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ทานอยู่ประมาณตอนนั้นน่ะ12วันจะถ่ายแบบแล้วก็งดมื้อเย็นหายไป4กิโลภายใน12วันนะคะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ลดน้ำหนักนะคะแต่ผลพลอยได้ของเขามันทำให้น้ำหนักตัวเราหายไปมีลูกค้ารีวิวว่าน้ำหนักหายไปประมาณ
ค่ะ อืม
2-3 โลโดยที่เขาไม่ได้ลดน้ำหนักเพราะมันไปเอาของเสียออกจากร่างกายนะคะตัวนี้ถ้าชงดื่มแนะนำให้ดื่มน้ำตามเพราะว่าน้ำมันจะเข้าไปทำให้ไซเลียมฮักส์พองพอพองตัวเสร็จมันจะไหลไปตามการขดของลำไส้แล้วก็ไปดึงเอาพวกไขมันเน่าออกมาเหมือนการลอกท่อ
ค่ะ
เวลาท่อที่มันตันแล้วเราต้องลอกท่อออกมาก็ไปเอาของเสียออกซึ่งกลิ่นมันจะแรงนิดนึงอย่างที่บอกนะคะซึ่งวันนี้ค่ะธัญญามาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะคะวันนี้ค่ะสำหรับ99สายแรกนะคะคุณจะได้รับนะคะไฟเบอร์1แถม1ในราคาเกือบ 2,000 วันนี้จ่ายเพียง690 บาทเท่านั้นนะคะโทรที่ 021131234 หรือว่า Line @tel2tel ย้ำกันอีกรอบนะคะวันนี้เฉพาะ99สายแรกนะคะที่ซื้อ1แถม1จ่ายเพียง690 บาทโทรที่ 021131234 หรือว่า Line @tel2tel จัดส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางหรือง่ายๆเลยคือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะซึ่งเซตนี้สามารถทานติดต่อกัน3อาทิตย์อย่างที่บอกใครที่ลองครั้งแรกทานทุกวันไปเลยค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยจะทาน2วันที3วันทีได้หมดสำหรับคนธาตุหนักแนะนำนะคะ2ซองได้เลยอย่างพี่เป๊กอ่ะเขาจะทาน2ซอง
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยทานซองเดียวก็เอาอยู่เพราะฉะนั้นแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็มีคำถามหลายคำถามถามว่าถ้าผู้ใหญ่อายุเยอะ70 up 80 up ทานได้ไหมนะคะคุณพ่อที่อายุ75ค่ะคุณพ่อเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ ท้องผูกบางทีก็อาหารไม่ย่อยนะคะกรดไหลย้อนซึ่งก็เอาตัวนี้คุณพ่อทานคุณพ่อชอบมากทุกวันนี้ทานทุกวันนะคะอย่างเงี้ยไปเที่ยวเมืองนอกกันก็สามารถที่จะทานตอนเย็นและตอนเช้าว่าขับถ่ายออกหมดแล้วไปเที่ยวได้อย่างสบายใจไม่ต้องคอยกังวลว่าจะต้องหาห้องน้ำเข้าจะปวดอยากเข้าทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ทีเดียวจบนะคะแต่บางคนอาจจะ 2-3 ครั้งแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะรสชาติดีอร่อยนะคะซึ่งคุณพ่อที่75ทานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อายุเยอะทานได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าในนี้มีแต่ของดีทั้งนั้นนะคะมีผักผลไม้5สีกว่า39ชนิดนะคะมี psyllium husk นะคะแล้วก็มีตัวคลอโรฟิลตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เป็นสายชาบูปิ้งย่างบุฟเฟ่กินเข้าไปเยอะแล้วเอาออกไม่หมดนะคะบางทีเนี่ยพอมันออกไม่หมดเนี่ยมันก็จะกองอยู่ในหน้าท้อง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เหลือ
เหลือ 18สายแล้วพี่ย่าจ๋า
ค่ะรีบกันนิดนึงนะคะเพราะวันนี้ค่ะอย่างที่บอก99สายแรกนะคะซื้อ1แถม1ในราคา690 บาทนะคะโทรที่ 02-113-1234 หรือว่า Line @tel2tel นะคะง่ายๆเลยคือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะย้ำกันอีกรอบโปรพิเศษวันนี้นะคะซื้อ1แถม1ในราคา690 บาทสามารถโทรได้ที่ 02-113-1234 หรือว่า Line @tel2tel นะคะสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะและตอนนี้
โอ้ สายหมดแล้วพี่ย่าจ๋า
สายหมด
พี่ย่าเวลาเหลือนิดหน่อยเพิ่มสายได้ไหม
ได้ค่ะวันนี้เดี๋ยวเพิ่มให้อีก50สายนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วก็อยากที่จะลองไฟเบอร์ตัวนี้นะคะซื้อ1แถม1ในราคา690
ราคานี้ ค่ะ
บาทโทรที่ 02-113-1234 หรือว่า Line @tel2tel นะคะง่ายๆเลยคือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอใครที่เป็นสายชาบูปิ้งย่างบุฟเฟ่พิซซ่าชอบกินแป้งชอบกินของเยอะนะคะแล้วไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้หมดจดนะคะตัวนี้จะมี psyllium husk เข้าไปดึงเอาไขมันเน่าที่อยู่ในลำไส้ของเราแป้งเน่าๆที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะสำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยตัวนี้ก็มีส่วนช่วยนะคะเพราะจะมีสารสกัดที่มีอัลฟาฟาคอเลล่าที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของกระเพาะในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะวันนี้ซื้อ1แถม1ในราคา690 บาทโทรที่ 02-113-1234 หรือว่า Line @tel2tel นะคะง่ายๆคือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอจัดส่งฟรีนะคะแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยวันนี้ค่ะโปรนะคะ2ชิ้นไปเลยนะคะทานยาวๆต่อเนื่อง3อาทิตย์ในราคา690 บาทโทรที่ 02-113-1234 หรือว่า Line @tel2tel ค่ะ
โทรด่วนเลยนะคะเพิ่มสายให้แล้วนะขอบคุณพี่ย่ามากๆนะคะเราชวนพี่ย่าไปส่งกำลังใจให้ข่าวฝั่งนู้นดีกว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ใช่เอาเรื่องของชายแดนตอนแรกก็คิดว่าจะหยุดยิงไปแล้วนะ
ค่ะ
มีบางจุดก่อกวนกันอยู่
อุ้ย
ยังไม่ยอมกัมพูชานะครับคุณผู้ชมนี่เป็นรายงานจากทางกองทัพบกนะครับโดย